มามาต่อกับคลิปที่แล้วที่เราพูดไว้นะครับว่ารุ่น m สิบ มีคนใช้เยอะมากเลยอาจารย์อยากให้รีวิวให้ดูหน่อยนะครับ ผมจะมาทำให้ดูแบบเร็วๆแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาพี่ๆเนาะ อ๋ออันนี้ก็ดูที่ฟันรองก่อน ฟันรองที่ให้มาเห็นตามที่เห็นน่าจะมีหกเบอร์นะครับ เบอร์ ศูนย์จุดห้า เบอร์หนึ่ง เออเบอร์ ศูนย์จุดห้า เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่แล้วก็มาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่นะครับจะประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟันรองตามที่เห็นในภาพก็น่าจะมี หกเบอร์ด้วยกันนะครับที่ให้มานะครับโอ้โหนะครับ ปกติปัตเตอร์เลียนก็มีฟันรองแค่สี่เบอร์หนึ่งถึงสี่นะครับอันนี้มี ศูนย์จุดห้า และ หนึ่งจุดห้า มาให้ด้วยให้ด้วยเลยนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยเนาะ ต่อไปก็มาดูที่โอ้น้ำมันจักรนี่ เออรุ่นนี้ผมว่าขวดสีขาวนี่แบบ คือเออขวดเขาใสใสสวยดีนะครับ เพราะว่าปกติแล้วจะไม่ขวดอื่นเขาจะทำเป็นสีหมองๆแบบครึ้มๆจะไม่ค่อยเห็นน้ำมันแต่ว่าอันนี้แบบทำมาใสแจ๋วเลยนะครับยิ่งบวกกับน้ำมันใสๆก็ ถือว่าสวยดีอ่านะครับแล้วก็น้ำมันก็น่าจะมี เป็นเกรดดีอันนี้ก็แปรงปัดฟันทำความสะอาดนะครับเวลาจะเก็บปัตเตอร์เลียนนะเวลาใช้งาน อันนี้ก็เป็นสายชาร์จเดี๋ยวนี้ก็จะมากันเยอะเลยนะครับสายชาร์จรุ่นแบบไม่มีเต้าเสียบนะครับจะเป็นสาย ยู เอส บี ก็นำไปเสียบสำหรับปลั๊กสามตาที่เป็นช่องเสียบสำหรับแบบนี้นะครับก็ง่ายนะครับ ตัวปัตเตอร์เลียน ตัวปัตเตอร์เลียนเนี่ย ตามที่ผมดูเดี๋ยวผมหมุนให้เพื่อนๆดูช้าๆนี่ ด้านหลังจะเป็นสีเงินนะครับ ส่วนเรื่องด้านบนจะเป็นสีดำรุ่นนี้มีสามสีนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู มีสามสีก็มีแดงดำแล้วก็ขาวนะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นที่แขวนนะครับ ด้านหลังจะเป็นที่ดึงขึ้นแขวนปัตเตอร์เลียนได้ แต่ว่านานไปก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะหลุด <laughs> ไม่ได้ว่าจะหลุดแต่ว่าอาจจะนะครับถ้านานๆหรือว่ามือสั่นทำงานเหนื่อยอาจจะหลุดได้ ควรแนะนำให้วางที่ชั้นวางจะดีกว่านะครับแต่ถ้าใครถนัดแขวนก็ ลุยได้ครับแต่ต้องระวังหน่อยนะ นี่นะครับ การปรับฟัน เดี๋ยวโอ๊ยไม่มีเสียงเป็นลูกปืนนะครับ นี่นะครับเขาจะมีเสียงแป๊กแป๊กแป๊กนะครับ จะไม่เหมือนลื่นลื่นไป ก็ปุ่มกดจะไม่มีแบบเป็นนูนขึ้นนะครับ จะเรียบไปกับตัว body ด้านหลังเลย เออถือว่าเจ๋งดี นี่ อ่าส่วนช่างที่ชอบความแรงได้ยินเสียงก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ความแรงนี่โอ้โหนะครับ พูดเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบปัตเตอร์เลียนรอบแรงๆนะครับ ขึ้นผมมานะนี่โอ้โหนะครับ แต่ระยะไกลไม่แน่นะครับ ระยะแบบนานๆจะมีการแกว่ง ถ้ารอบแรงๆเนี่ยส่วนมากจะมีการไอ มีการเสียงดังนะครับ นานๆไปไม่แน่ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดอาการสั่นของไอ้หมอนรองฟันนะครับ ที่ดังแป๊กอะไรประมาณนั้น อันนี้ ก็รุ่นนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้เลยนะครับ แต่ก็ใช้นิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ถือว่าตั้งเวลาว่านานเท่าไหร่นะครับผมอ่านะครับ ก็มีสามสีด้วยกันนะครับผมสำหรับรุ่น m สิบ ก็มีสีขาวนะครับ รุ่น m สิบ นี่สีขาวนะ ก็สีถ้าคุณที่ชอบสีขาวนะครับ แล้วก็มีสีดำนะครับ คนที่ชอบโอ้มีความเข้มแข็ง <laughs> นะครับ ความเข้มแข็งชอบความดุดันก็สีนี้ดำนะครับ ก็มีสีแดงด้วยนะครับ นี่มีสามสีนะครับ รุ่น m สิบ แต่ว่าโอ้โหลองดูแล้วเครื่องแรงมากเลยนะครับ โอ้รอบหน้าน่าจะลองใช้ซะแล้วนะครับผมมีคำถามอะไรก็ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สอบถามมาทางไลน์จะตอบได้เร็วกว่านะครับ